สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราช่องน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์อีกแล้วนะคะ วันนี้พาเด็กๆเตรียมตัวนะคะฮะ อิโอ้แม่เลย พาเด็กๆเตรียมตัว
มา ถอยมา ถอย
เอ้ย
อ๋อนี่
ว้ายนอนขี้เหร่จังเลยเนี่
ถอยมา
ย
ห่อห่อไหม
อันนี้ระหว่างเตรียมพร้อมนะคะ แต่งแต่งตัวอยู่ เอ่อ พี่วดีนึกว่าทำอะไรนิ่งๆนะคะนึกว่ากินหญ้า แอบขโมยแตงโม
หยิบมานะ หยิบมา
<laughs> พี่วดีบอกขออีกลูกแล้วกัน เห็นนิ่งๆนะคะนึกว่าทำอะไร <laughs> คนนี้ก็ยืนโยกอยู่ช่วย โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห อะไรนะ
มาทำไม
เสร็จแล้วนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้ว
โอ้
เตรียมพร้อมก่อน วันนี้เราจะพาเด็กๆนะคะ น้องๆช้าง น้องต๊อกแต๊กพี่วันดีนะคะไปไหว้แม่แบงค์กันนะคะ เนื่องในโอกาส วันแม่แห่งชาตินะคะ อ่ะถือ แม่แม่แบงค์จะอยู่นู่นนะคะ อ่ะน้องแต๊กถือแล้ว ถือยังไงคะ ถือ ถือก่อน
เก็บเก็บถือถือดีถือ
มา
ถือไปถือไป
อ่ะถือค่ะ เอ้ยเก่งเก่ง
ด้วย
ถือไป
อ่ะพี่วันดีถือว่ะลูก
เก็บสูงดิเก็บสูง
น้องถือแล้วหนู เอออ่ะเจ้าเข้ามา
เก็บดี
โอ้ยสู้แต๊กไม่ได้เลยนะคะ
ถือไปให้แม่
โอ้ยโอ้ยน่ารัก น่ารักนะคะ โอ้โห น่ารักจังเลย แม่แบงค์
เก็บเก็บ
เอ้ยนี่นะคะ
เก็บมวยเก็บแบง
สุขสันต์วันแม่ค่ะ
แบงมา
สุขสันต์แม่แบงค์อ่ะหยิบแล้วลูก โอ้น้องแต๊กเก่งมากเลยอ่ะ
เบอร์สูงเก็บมวยเก็บไม้
อ่ะเก็บเก็บให้แม่เร็วถือมาตั้งนาน
เก็บไม้แล้วเก็บไม้เก็บเบอร์สูงมาเก็บแบงมา
อ่ะให้แม่แบงค์แบงค์เร็ว
เก็บมาไปแบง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 ไปไปไป
แบงค์รับเหรอแบงค์
แบง
เอาใครอยากจะมายืนโยกคู่กันบอกโอ้ย
สู
น่ารักจังเลยค่ะแบงค์มาเก็บแล้วแบงค์
แบงเก็บแล้ว มามานี่มาแตกมาให้แม่แล้ว
ไอ้อ้วน
เก็บมวยเก็บ
อ่ะให้แม่แล้วลูกให้แม่แล้วให้แม
เก็บแล้วเก็บแบงนี่เก็บ
่ สวัสดีค่ะโอ้ค่ะอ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 ่ะ มาแล้วโอ้ตอนแรกเอามาถึงแล้วพี่วันดีมาแล้วลูก สวัสดีค่ะสุขสันต์วันแม่ค่ะ
บนสูงเก็บเนี่ย เก็บบนสูงสูงเก็บมวยก็สูง
เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะแล้วก็เลย้พาเด็กๆนะคะ
โอ มาเนี่ยมา
น้องช้างของเรานะคะก็จะเป็นน้องต๊อกแต๊กพี่วันดีนะคะ
มือมา บนสูง สูง สูง
มาไหว้แม่แบงค์กันนะคะ แม่แบงค์ก็ตื่นเต้น <laughs> แม่แบงค์ตื่นเต้น
แม่
<laughs>
อาถ่ายรูปคู่กันเลยเร็วมาเนี่ย
อ่ะถ่ายรูปหน่อยเลยค่ะถ่ายรูปเร็วค่ะ
เอาบนสูงสวยๆสูงบนสูงด้วยสูง
อ่ะสวยๆโอ
บนสูง้
ยแม่ลูกนะคะ เอ้ย
สูง
เออน่ารักนะคะน่ารักโอ้ค่ะ
สูงด้วยตะใต้สูงดีด้วยสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะได้ด้วย
สวัสดีค่ะแม่หวะสวัสดีค่ะแม่ยัง
สวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่เลยพี่สวัสดีสวัสดีค่ะ
ดีบันดีจุ๊บจุ๊บแม่หน่อยแล้วบันดีมาจุ๊บแล้ว
อ่ะจุ๊บแม่หน่อยเลยคิดแม่หน่อยเลย
คิดหน่อยแล้ว
คิดแม่ทำยังไงคะคิดแม่ทำไง
ลุก คิดเนี่ยคิด
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
คิดคิดเออตะใต้เออตะใต้บุสูงจับเลย้
จุ๊บ เอ ยคนคนน้อยอ่ะอ่ะคิดแม่หน่อยต๊อกแต๊กคิดแม่หน่อย
คิดแล้วตะใต้คิดบุสูงจับเลย คิดเลยบุสูงแล้ว
อ๋อ
สูง สู
คิสอ่ะแม่แม่ก็คิสลูกนะคะเอ้ย
ง จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บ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 เอ
อ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บกันอ่ะจุ
อจุ๊บจุ๊บ๊เออ
บโอ้ ค่ะ
สูงจุ๊บ
อ่า <laughs> ในโอกาสวันแม่นะคะพาเด็กๆน้องๆช้าง มา ทำกิจกรรมนะคะเอาพวงมาลัยมาไหว้แม่แบงค์นะคะเออแม่ตื่นเต้นใหญ่เลย ตาแต๊กเต้นให้แม่ดูสิ
เต้นเลยเต้น
เต้นยังไงเต้นให้แม่ดูสิเต้นให้แม่แบงค์ดูหน่อยเลย
เต้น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 ดูการเต้นเต้นเลยเต้นเลย
เออ
เออเต้นเลยเต้นเลยดูการเต้นแล้ว
เออเหอะโอ้โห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 ท่าเตะฝุ่น <laughs> เอ้ยสวยค่ะสวยปะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ สั้นๆง่ายๆเลยนะคะใส่เสื้อผ้าแต่งตัวถือพวงมาลัยโอ้แม่แบงค์ขอบคุณค่ะจุ๊บจุ๊บอ๋อ ไป เสร็จแล้วเข้าที่กัน โอ้ อันนี้มายืนโยกคู่กันกับแม่แม่แบงค์โยกเลย ไม่โยกเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น ลูกสาวเอาพวงมาลัยมาไหว้แม่ใช่ไหมตื่นเต้นใช่ไหม เน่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  ลัดซ้ายลัดขวาลัดซ้ายลัดขวาอยู่ ไปแล้วค่ะ ไปเองเลย วันนี้พี่วันดีใส่ครึ่งท่อนนะคะ ไม่ได้ใส่ที่ขา
มาได้
เพราะว่าแฉะมากเลยเนาะฝนตกนะคะ
แตก
ก็ค่อนข้างจะแฉะ
มาสวัสดีมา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 
<laughs> ชุดสวยนะนี่
สวัสดี
ชุดสวยนะนี่
มาเลยมาแล้วมา
เอ้ยเอ้ย จะพากันไปเที่ยวไหนสองคนนี้ <laughs>
คือ
ลูกคนน้อยนะคะ จะจะจะพาจะพาพี่ไป คนตัวน้อยๆเนี่ย โอ้วันนี้ไม่ไม่มีเสียงตื่นตระหนกอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสงบ <laughs> สงบเงียบนู่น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 จะไปไหนเนาะ
อ๋อ โอ้ย
ไป ไปถอดชุด ถอดเลย เราจะถอดชุดกันแล้วนะคะ
นี่มันกันที่หา
ก็จะ
นี่นี่วางแม่
ใส่สวยๆนะคะ
วางแม่
ถ่ายคลิปเอามา
เอาดีถ่ายรูปสวยๆหน่อยเร็ว
ไหว้แม่นะคะไหว้แม่กันนะคะ
ข้างนอก
กับวันแม่
ใจ
โอ้ย
เดี๋ยวนะอันนี้คือเราไม่ได้แบบผูกเนาะไม่ได้ผูกนะคะ ก็เลยแบบก็เลยเชื่อนๆหน่อยนะคะ อ๋อคนนู้นถอดชุดแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
คนน้องถอดชุดแล้ว
มา
อ๋อจบแล้ว
ไปแล้ว
ถ่ายรูปเนี่ย รู้แค่นี้สวยเลยสูง
สวัสดีค่ะ